เธอคิดกับเราแค่อ่าวไทย แต่เราคิดไปไกลถึงแปซิฟิกเฮ้ย งงกันสิผมพูดจากไหน ผมอยู่ในโดมผู้ชมครับผมนี่ฮะ สวัสดีผู้ชมผมพบกับผมบาร์บี้กับรายการเอ่อ Free Fire ปลอมหรือซีรีส์ซึ่งนานๆจะมาทีเพราะว่ามันหา map ไม่ค่อยเจอนะผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ Roblox นะครับผมจะเป็น Mini World นะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอานะครับผมเราเจอ map map หนึ่งนะผมเป็น map Free Fire หอนาฬิกา คนไทยสร้างครับผมดูจากชื่อแล้วนะครับผมอ่ะอ่าผู้ชมไม่รู้ทำไมนะเวลาแบบ ไม่ว่าจะเป็น Roblox หรือเกมอะไรครับผมเขาชอบทำแบบเป็นหอนาฬิกาเนาะหรือว่ามันเป็น signature ของ Free Fire ใช่ไหมคนจำง่ายก็เลยแบบเออสร้างเป็นหอนาฬิกานะผมก็ดูคะแนนรีวิวก็อาจจะเฮ้ยก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมก็อ่ะคนไทยสร้างก็ลองไปเล่นหน่อยละกันนะครับผมฮะไปเดี๋ยวเราไปลองเข้ากันไปในเกมกันเลยนะครับผมเป็นยังไง ดูรอบๆก็คือหอนาฬิกาแหละใช่ไหมฮะอ่าผู้ชมมีฟอนต์ไทยด้วยนะครับผมอ่ะอ่าเดี๋ยวรอก่อนนะผมรู้สึกไม่ไม่ค่อยมีคนผู้ชมครับผมผมไม่มีเพื่อนเลยฮะเกม Mini World เนี่ยอ่ะขออ่านป้ายหน่อยละกันนะครับผมฮะอ๋อไปอัปเดตเนี่ยผมก็มีเพิ่มฝึกจุดฝึกนะผมแล้วก็จุดเอ่อจุดยิงกันอ่าแล้วก็เพิ่มในส่วนของ sniper มาโอเคประมาณนี้สำหรับอัปเดตใช่ไหมฮะใช้ได้ผู้ชมฮะมีบอกด้วยอ่าเรื่องนั้นช่างมันครับผมเรามาเดินดูรอบๆกันดีกว่านะผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปอ่าตรงนี้จะเป็นเพิ่มกระสุนนะครับผมอ่ะให้เอากระสุนได้ใช่ไหมฮะกระสุนผมมีเยอะแล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่น่าจะต้องใช้นะครับผมสำหรับกระสุนเนาะแบบว่ามีใช้เหลือเฟือผู้ชมดู นี่ผู้ชมดูมี ice wall ด้วยฮะตั้งได้ปะเนี่ยตั้ง <laughs> ตั้ง ice wall ได้เลยผู้ชมฮะเฮ้ยโคตรเท่ ice wall สุดจะจัดแล้วนะเป็นอะไรนะโซนยิงเลยไม่ใช่โซนยิงนะครับผมฮะอืมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ice wall นี้ถือว่าสวยมากเออสวยต่างจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วก็คือเป็น ice wall แบบเป็นน้ำแข็งเลยผู้ชมฮะแต่อันนี้ยังเป็นรูปร่างของ ice wall ที่เป็น ice wall ของในเกม Free Fire นะผู้ชมครับผมน่าจะเป็นแบบโมเดลน่าจะโหลดฟรีป่ะผมเห็นใช้หลาย map แล้วนะครับผมฮะในเออในข้างบนหอนาฬิกาก็มี <laughs> มีเตียงมีห้องอาบน้ำด้วยมึงโหมึงกลายเป็นบ้านเลยเหรอโซฟงโซฟามีครบเลยผู้ชมฮะน่ามีกี่ชั้นวะเนี่ยโอ้โหจะเยอะนะครับผมอะอ่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูสำรวจฝั่งนู้นแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไง ผมว่าคล้ายๆอยู่นะผมดูออกว่าหอนาฬิกาแหละฮะเอ้ยตรงนั้นมีบ้านแม่มดด้วย บ้านแม่มดนะไปดูดูบ้านแม่มดหน่อยแล้วกันนะครับผม นี่นี่อ่าถ้าเกิดมองผ่านก็คือก็เหมือนอยู่ผมเก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะฮะและนี่จะเป็นเอ่อฐานเกิดทีมน้ำเงินนะครับผมแล้วนวดอะไรอ๋อนี่จะเป็นหน้าปกอ่าหน้าหน้าปกด่านนะครับผมอะอยู่ตรงนั้นนั่นเองอ๋อโซนอื่นอยู่นี่ผมคือโซนหนึ่งหนึ่งผมสำหรับฝึกจุกนะครับผมอะอ่าผู้ชมเราสามารถพาคนหรือว่าแบบเล่นกับเพื่อนก็มาจุกตรงนี้ได้ผมแบบจุกยิงแบบหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับผมแป๊บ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 เงี้ยฮะแล้วก็แบบลากหัวแป๊บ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 เงี้ยครับผมไงสามารถมาฝึกหรือว่ามายิงกับเพื่อนได้นั่นเองฮะเฮ้ยตรงนู้นมีอีกเหรอตรงนู้นมีโซนอีกนะครับผมเราไปดูกันหน่อยละกันเฮ้ยทำอุโมงค์ด้วยผู้ชมอุโมงค์ก็มีนะเอาว่าแล้วก็ลงรถนะครับเอ้ยเหมือนเหมือนอยู่ผู้ชมเหมือนอยู่ฮะเราไปดูโซนตั้ง ice wall กันนะครับผมอันนี้จะเป็นห้อง ice wall เนาะนี่ไงผู้ชมตั้ง ice wall ปั๊บปั๊บ แล้วก็ปั๊บ ปั๊บเพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เลยครับผมอะออกมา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  ไม่มีใครเข้ามาเลยอยากยิงคนแล้วว่ามีรถจอดนะครับผมอะอ่าผู้ชมมีโซนตั้งให้วอลมีโซนหนึ่งหนึ่งแล้วก็มีโซนยิงนะครับผมผมนึกว่าจะแยกโซนมาตอนแรกมันคือโซนเดียวกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย อ่าอุโมงค์นะครับผมก็ยาวใช้ได้และในส่วนของปืนนะผมก็เออเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับผมเป็น skin ปืนวันพันโมวันพันแมนอะไรพวกนี้ผมเป็น skin ปืนหลักอ่ะเช่นเออ อันนี้ปืนอะไรวะผู้ชมสกาเมกาโลดอนนะครับผมใช่ไหมฮะอ่าประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปหาคนเล่นนะผู้ชมเดี๋ยวรอคนเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมเราจะได้ลองยิงคนดูนะฮะ มาครับผมตอนนี้มีคนเข้าห้องแล้วนะครับผมโอเคถึงเวลาที่เราจะจะไปหลอยผู้ชมฮะไปมาอย่างเดียวไม่ได้ต้องลองยิงคนหน่อยก็แล้ว เขาออกแล้วอ่ะ โอ้เพิ่งจะมาในออกเลยเลย อะไรวะกูจะได้ยิงคนไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยให้ตายเถอะทำไมกันเป็นฉันผิดตรงไหนทำไมฉันถึงไม่ได้ยิงคนสักที วิคนเข้ามาใหม่โอเคเข้ามาอีกคนแล้วผมผู้ชมนี่แหละผู้ชมเราได้ยิงคนแล้วฮะขอตึงๆนะรอบนี้นะ ตายไงล่ะหัวแตกไปดิหัวแตกไป เอาไปเดี๋ยวรอเขาเกิดเราจะล่อเข้ามาที่เอ่ออุ้ยเขาใต้วอคนนี้คนนี้เป็นผู้ชมคนนี้เชิงตึงฮะใต้วอเป็น เดี๋ยวเราจะล่อเข้ามาจุดหนึ่งหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมมาตรงนี้โอ้ยโอ้โหเกือบตาย มันเอาจริงผู้ชม มัน <laughs> ชิบหายเลยผู้ชมมันเอาจริงมาดิมาดิมาดิยิงดิมันสไนด้วยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนชักกระสุนก่อน โอ้ย ลงมายิงดิลงมายิงข้างล่างนี่ไงฉันต่อให้เลยเลือดฉันไม่เต็มเนี่ยฉันต่อให้มา มา เฮ้ยมันมันสเปรย์มันสเปรย์เอาว่าจังหวะนี้ครับผมใช้จังหวะจุกครับผมหนึ่งหนึ่งฮะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เว้ย เว้ยเอาว่ามาดิพี่น้องพี่น้องครับ เฮ้ยอะไรเฮ้ยนี่ผู้ชมหลอกตอดเรียบร้อยครับผมตาย ตายไงล่ะบอกเลยโคตรจะตึงผู้ชมเขาต้องกลับมาล้างแค้นผมแน่เลยผมรอตรงนี้เลยผู้ชมฮะ ผมกลัวเขาเอาสไนมาเด็กผู้ชม พันยาได้ไหมเนี่ยขอพันยาก่อนผู้ชมฮะ มันเริ่มเพิ่มเพิ่มอยู่นี่โอ้ย มันเล่นทีเผลออย่างนั้นเหรอเอาจริงแล้วผู้ชมผมต้องเอาจริงแล้วว่ะเขาเล่นทีเผลอว่ะต้องเจอสไนบาร์บี้มา ก็ถ้าได้สังเกตดูก็คือถ้าเกิดทีมผมนะครับผมไอวอลจะเป็นไอวอลงูเนาะแต่ว่าทีมนี้ไอวอลจะเป็นอุ๊ย ชักต้องชักกระสุนก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ครับผมใต้วอลรัวเลยว่ะมันเป็นไอวอลตัวตลกนะผมสำหรับอีอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งน้ำเงินเนาะมา อ้อมอ้อมอ้อมหลัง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  เฮ้ยดักว่ะดักว่ะดักเออดักเออดักเอออุ้ยอึดจังอึดจังโอ้ย มึงอึดเกินไปแล้วนะ โคตรจะอึดเลย ยิงไปหมดแม็กไม่ตายเข้าหัวด้วย บอกเลยผู้ชมนี่แหละมันครับผมเชิงตึงฮะเจอคนตึงๆนี่แหละมัน เอามัน ผมไม่ตาย หลบกระสุนไวเกินไปแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยจุกจุกจุกเจอจุกเจอจุก จุกจุกจุกมามามา เฮ้ยนี่ก็ใช้ได้ผู้ชมเขาเล่นบ้านนะเล่นบ้านเดี๋ยว <coughs> ตายวอลเลย ตั้งไอวอลอย่างนั้นเหรอรูโพรูโพยังไงล่ะบอกแล้วไม่ทันบาร์บี้หรอกดักเกิดผู้ชมดักเกิดตอนเนี้ย โอ้โหมึงสร้างเยอะจัดๆเลยแล้วจะออกยังไงเนี่ยพ่อหนุ่ม มา มา ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ หายไปเร็วอะ หายไปเร็วผู้ชม โอ้ข้างบนข้างบนข้างบนฮะไปมาตอนไหนวะมาตอนไหนวะอืมขาโผล่ไปดิยิงขาไปดิยิงขาไปดิขาไปดิอย่ามัวตั้งไอวอลอย่ามัวตั้งไอวอลไม่ทันหรอกนะถ้าเกิดตั้งไอวอลน่ะไม่ทันหรอกนะไม่ทันหรอกเรียบร้อยครับผมตาย ตายเลยโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไอวอลรัวๆไอวอลรัวๆหนีก่อนผู้ชมฮะตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักก่อน เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ โอ้ข้างหลัง <laughs> ตกอ่ะตกเหรอพ่อหนุ่ม เฮ้ยตั้งไอวอลตั้งไอวอลแล้วตั้งไอวอลแล้วผู้ชม เอาดิเอาดิ ตาย ตายไปดิตั้งไอวอลขังตัวเองก็ไม่รอดนะผมบอกเลยอุ้ยใครเข้ามาคนนึง เอาว่าทีมเราผู้ชม <coughs> ปืนโผล่ <coughs> กลับมาล้างแค้นกลับมาล้างแค้นอย่างนั้นเหรอกลับมาล้างแค้นอย่างนั้นเหรอ บอกเลยไม่มีทางไม่มีทางฮะเอาละ my friend ถึงเวลาแล้วฉันจะไม่ฆ่ามันฉันปล่อยให้นายไปฆ่ามันโอเคไหมเพื่อน มาโอ้ถือลูกซองนะผู้ชมครับผมโคตรตึงไม่ไม่นายยิงฉันไม่ได้เราทีมเดียวกันเพื่อน my team my จีไงล่ะเพื่อนมือไปแล้วว่ะผู้ชมเขาเริ่มออกล่าแล้วฮะตอนนี้แม่มีแวะเก็บกระสุนนิดหน่อยนะครับผมไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วไปเดินตามเลยเกอเฮ้ยเจอปะเจอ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 ยังไงครับผมฮะจังหวะนี้ my team ของเราจะทำอะไร my team ตั้งไอวอลเหรอ ตั้งไอวอลโอ้โหผู้ชมเชิงตึงฮะไอวอลเชิงตุงจะตั้งทำไมเนี่ยไม่เข้าใจบุกไปยิงเลยพ่อหนุ่ม บุกบุกไปยิงเลยเอ้าเขาออกแล้วอ่ะ โธ่เอ้ยเหลือเราสองคนเพื่อนไม่นะเอาเป็นว่าคลิปเอ่อรีวิว map นะครับผม Mini World ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ อย่ามาก่อกวนฉันสิสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ๊ายบายครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย